ถอดรหัสสาว TikTok วัย 19 ปีเดียวกวาดรายได้กว่า 155 ล้านบาท เรียกว่าแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆครับสำหรับแอปพลิเคชันอย่าง TikTok นะครับและไอในคำว่าแรงที่ผมว่าเนี่ยก็ไม่ได้แรงเฉพาะยอดคนดูจำนวนมหาศาลทั่วโลกนะครับแต่กับ TikTok Creator หรือว่าคนที่ทำคอนเทนต์ TikTok เองก็กลับสร้างรายได้สร้างโอกาสมหาศาลให้กับตัวเองได้เช่นเดียวกันครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวคนนี้ครับเอดิสัน เรย์หรือว่าชื่อเต็มๆของเธอก็คือเอดิสัน เร อีสเตอร์ลิงสาวน้อยวัย 19 ปีครับที่เติบโตขึ้นมาในลุยเซียนาก่อนที่เธอจะกลายเป็นดาวเด่นใน TikTok จนต้องย้ายเข้าไปอยู่ในลอสแอนเจลิสครับ เอดิสัน เรย์ปัจจุบันเป็นนักศึกษาปีที่ 1 นะครับ ศึกษาทางด้านการสื่อสารมวลชนในมหาวิทยาลัยลุยเซียนาสเตทครับ ตัวเธอเองเนี่ยเริ่มเล่น TikTok ไม่ต่างจากเด็กสาวคนอื่นๆในวัยใกล้เคียงกันครับ ที่ลุกขึ้นมาเต้นแล้วก็โพสต์ภาพการเต้นของตัวเองลงในแอปพลิเคชันอย่าง TikTok ครับ แต่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วครับ เอดิสัน เรย์เริ่มมีผู้ติดตามมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนถึงหลัก 1 ล้านคนครับจนนักศึกษาคนอื่นๆในมหาวิทยาลัยเริ่มจดจำเธอได้ครับแล้วก็มีเด็กๆเริ่มจำเธอได้ระหว่างเกมการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลจนมีคนเข้ามาขอถ่ายรูปด้วยครับจนถึงเวลานี้เธอประสบความสำเร็จและมีคนติดตามเธอเกินกว่า 65 ล้านบัญชีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เอดิสัน เรย์เริ่มย้ายมาอยู่ในลอสแอนเจลิสตั้งแต่ธันวาคมปี 2019 เพื่อรับงานทาง TikTok โดยเฉพาะนะครับ โดยเธอร่วมก่อตั้งบริษัท Hype House ร่วมกับ TikTok Creator อีกหลายๆ คนครับ เพื่อสร้างคอนเทนต์ให้กับลูกค้า นอกจากนั้นเอดิสัน เรย์ยังได้รับงานใหญ่ๆ มากมายครับ ไม่ว่าจะการเป็น Global Spokesperson ให้กับแบรนด์ดังอย่าง American Eagle ทำพอดแคสต์กับ Spotify ในรายการที่มีชื่อว่า Mama Knows Best ร่วมกับ Cherry Nicole แม่ของเธอครับ ทางนิตยสาร Forbes ได้เปิดเผยรายได้ของเอดิสัน เรย์ตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายน ปี 2019 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2020 ครับ รวมแล้ว 1 ปีเต็มๆนะครับ ระบุว่าเอดิสัน เรย์สร้างรายได้เป็นอันดับหนึ่งครับ โดยมียอดเงินสูงถึง 5 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณ 155 ล้านบาทครับ ต้องบอกว่าเอดิสัน เรย์เป็นอันดับหนึ่งทางด้านนี้จริงๆครับ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าประธานาธิบดีอเมริกาอย่างโดนัลด์ทรัมป์จะมีการสั่งแบน TikTok โดยอ้างเรื่องความมั่นคงนะครับ แต่เอดิสัน เรย์ก็ออกมาแสดงความเห็นว่าเธอไม่ได้รู้สึกเสียใจ เธอก็ยังคงจะเต้นและอัปโหลดวิดีโอของเธอลงในแพลตฟอร์มอื่นๆต่อไปครับ